เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้อยู่กับดันกิล ซแตร์นริตเตอร์ระยะไกลนะฮะ ผมก็ใช้เป็นโทชิโร่ครับ อิจิโกะ แล้วก็ ลุงอิบะนะฮะ อันนี้จะเป็นอย่าง hard ก่อนนะครับ จะเล่นอย่าง hard ให้ดูก่อน เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเล่น very hard ให้ดูอีกทีด้วยนะครับ ผมใช้เป็น 3 ตัวนี้ ปกติผมจะเอาน้องฮิเมะมาใส่ด้วยนะ แต่ว่า งานนี้น่าจะไม่เอามาใส่ครับ ผมต้องการตัวยืน อิจิโกะ1ตัว แล้วก็ โทชิโร่เนี่ยครับ ส่วนไอ้เจ้า อิบะนี่เอาไป sup อิจิโกะ เพราะอิจิโกะตัวนี้มันไม่ค่อยจะแรงสักเท่าไหร่นะฮะ จะใส่ sup หรือไม่ใส่ sup นี่แล้วแต่เราเลย เพราะว่า โทชิโร่ตัวนี้มันแรงจริงครับ ดูสิ เนี่ย EX ยังไม่ทันจบเลย กดปุ่ม EX ไปยังหมุนยังไม่ทันจบเลย ต่อไปเป็น Very Hard ครับ ก็ใช้ทีมเดิมเหมือนเดิมนี่แหละ ไปลุยกันเลย สิ้นเดือนนี้มีกาชามาใหม่นะครับ ก็ขอให้ทุกคน <laughs> โชคดีนะ กับการเปิดนะ รูปลักษณ์อาจจะดูไม่ค่อยเท่นะฮะ เดนจิโร่กับนิมยะนะ แต่ว่า โอ้ ability โคตรแรงบอกเลย อือฮึ อือฮึ โอเค EX ไป เว็บ3อย่างรวดเร็วครับ อือฮึ เว็บ4จบครับ ก็ใครที่ไม่รู้จะใช้ตัวไหนก็ใช้แบบผมก็ได้นะ เนี่ยผมก็ แต่จริงผมก็อยากลองใส่ฮิเมะดูเหมือนกัน แต่ว่าไม่ดีกว่า เพราะว่า ไอ้โทชิโร่เนี่ยมันคุมได้หมดนะฮะ เพราะว่ามันแรง แล้วมันก็ติดแข็งอยู่แทบจะตลอดเวลาเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ ไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ